ไอ้ตัวนี้นะ
ตัวนี้นิวตัน
โอ้ยดิวตัน
ปีกกลางไปหาใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิป YouTube นาโคกหินแห่ครับ วันนี้ผมมามีโอกาสมาแถวบางบัวทองนะครับผมแถวพี่แอ้นะครับผมวันนี้พี่แอ้มีอ่านกต่อดีๆมานำเสนอ ที่นกได้จากมาจากบุรีรัมย์ครับผม มาจากแบ่งปันพี่น้องเนาะ ไปเลี้ยงแต่เสียงดีๆทั้งนั้นเลยครับเจนๆจัดๆทั้งนั้นเลย ก็ไม่ว่ากันแต่เอาตัวตัวที่มันดีๆที่มันว่านกเยอะมากครับ นู่นสองด้านสามด้านเลยครับผม แขนเต็มเลย ท่านไหนชื่นชอบก็เข้ามาครับผมครับพี่แอสวัสดีครับผมสวัสดีเอฟ
อ่าสวัสดีครับ
ซีนะครับครับ วันนี้เปิดแบ่งนกเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
อันนี้
เป็นเสียงใหญ่
เออเสียงใหญ่ มีดีๆตัวเลยครับผมนก
เสียงใหญ่สูง
ถือว่าเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเสียงจดครูให้ฟังนะครับแต่เขาเพนียดง่ายทุกตัวครับทุกท่าน นกต่อพี่แอนี่คือว่าเขาออกเช้าเย็นนะครับ เป็นเช้าเย็นเนี่ยเขาออกประจำเลยนก ถ่ายรีวิวยังไงก็ไม่หมดหรอกครับผมเพราะเยอะมากครับทุกท่าน
คำสามคำเจ้าโรเบิร์ต
ใจเด็ดทุกตัวเลยนะครับทุกท่าน โอ้โห
ได้อายุหมดแล้ว
อยู่ได้หมดแล้วเนาะ ตัวนี้ฝั่งนี้นะพี่ตัว
อ่า
ไล่จิกเนี่ยจิกกุกเนี่ย
ฝั่งซ้ายหรือขวา
ข้างขวาเนี่ย
ขวานี่ขุกเดียว
กุกเดียวเสียงกลางเนาะ
อืม อืม
โซนนี้เป็นโซนนกฝึกใช่ไหมพี่เนี่ย
อ่า นกต่อตรงนี้นกต่อ
อันนี้นกต่อเนาะ
จะเลย ได้สี่ห้าตัว
ไอ้ตัวนี้นะ
ตัวนี้นิวตัน
โอ้ยนิวตัน
ปีกกลางไปหาใหญ่ เสียงกลม กำลังคึก แต่ตัวนี้ที่ว่า เป็นตัวผู้ตัวนั้นตัวเมีย
วันนี้ครูฝั่งนั้นดึกเอาเลย ฝั่งซ้ายครูอ่างกี่คำพี่
สองคำ
เป็นนกหนึ่งกุกเนาะ
ครับ สองคำสามคำเจ้าโรเบิร์ต
ใจเด็ดทุกตัวเลยนะครับทุกท่าน โอ้โห
นกได้อายุหมดแล้ว
อยู่ได้หมดแล้วเนาะ
อืม
ตัวนี้ฝั่งนี้แหละพี่ตัว
อ่า
ไล่จิกเนี่ยกี่กุกเนี่ย
ฝั่งซ้ายหรือขวา
ฝั่งขวาเนี่ย
ขวานี่กุกเดียว
กุกเดียว
อืม
เสียงกลางเนาะ
อืม
โซนนี้เป็นโซนนกฝึกใช่ไหมพี่เนี่ย
อ่า นกต่อตรงนี้นกต่อ
อันนี้นกต่อเนาะ
จะเลย ได้สี่ห้าตัว
ไอ้ตัวนี้นะ
ตัวนี้นิวตัน
โอ้ยนิวตัน
ปีกกลางไปหาใหญ่ เสียงกลม กำลังคึก ขึ้นสายไฟเอาอยู่
เสียงดีนะพี่เนาะ
เห็นคอมันอยู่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 
เนี่ยนกพร้อมฝึกอะนกกำลังนิ่งครับทุกท่าน สนั่นป่าสนั่นเมืองเลยครับผม โอ้
นี่
แลกให้ใช่ไหม
อืม
พอดีแล้วจะไปเล่นนะ
ไม่ แน่นดี ในบอลตัวนั้น โอ้โหไม่ยก นะ ช่วงยกยกยกอ่ายกแล้ว
เดี๋ยวเขายก ฝั่งซ้ายกี่กุกพี่
สองไอ้กุกเดียว
กุกเดียวเนาะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นนกต่อเนาะ
นกต่อ
เพราะมือเป็นนกฝึกครับ บางทีก็ยกปีกบางทีก็ไม่ยกนะครับทุกท่าน
รอยสนับปีกสวย ปี
อายุกรงประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
ปีปีปีสามเดือน กว่า
เอาพี่แอดตัวที่หนึ่งกี่กูครับตัวเนี้ย
อืมโรเบิร์ตครับตัวนี้กุกเดียว
โรเบิร์ตเนาะ
อ่าคูอ่างสองคำ
อ่างสองคำ สนับปีก็สวยดีเนาะพี่เนาะ
อ่า
ทีดี
นกดีตัวนี้
เอออายุกรงเท่าไหร่แล้วพี่
สองปีฝ่านี่
อายุกรงสองปีเป็นคูอ่าง ไปสองนะครับเนาะตัวเนี้ย
อืม
เป็นถาดสีฟ้าเนาะพี่
ครับครับ
ครับผม อ่าตัวที่สองตามเลยครับผมเป็นนกกี่กูพี่
ตัวนี้เจ้าแท่งทองนกกุกเดียว
ครับ กุกเดียว
เสียงดี
เห็นดีนิ่งๆเลยเนาะสวยๆกุกเดียวเสียงกลางเนาะ
ครับเสียงกลาง
นิ่งๆสวยๆเลยครับ อายุกรง
ก็สองปีเท่ากัน
สองปีเท่ากัน เป็นถาดสี
สีฟ้าอ่อน
ฟ้าอ่อนนะครับ ตัวที่สามครับผม
ตัวนี้เป็นนกสองกุก
หาดูกันเลย สองกุกแก้มหรือสองกุกเต็มครับพี่
มันเป็นกุกห้อย
กุกห้อยเนาะ
อ่า เป็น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 หลิวเฟือง
เออหลิวเฟือง หลิวเฟืองเสียงกลางนะพี่
อ่าเหมือนกลาง
คือว่ามีเฉลยแล้วเนาะ
อ่ามีเฉลยตัวนี้เฉลยเยอะ นี่มีคูอ่างไอตัวนี้ ตัวนี้อายุกรงในสามปี
อ่า
กรงสีเทาขาสีเทา
อันนี้ถาดสีอะไรเนี่ย
อ่าสีชมพู
ถาดสีชมพู อ่าผ่านไป ตัวนี้อ่างกี่คำพี่
อ่างสามคำ
อ่างสามคำคารมเนาะตัวเนี้ย
อ่าอารมณ์
อายุกง
สามปีขึ้นตัวนี้
เป็นนกหนึ่งกุก
ครับลงกุก นกเจนตัวนี้
เออถือตัวนี้ถือว่าเป็นนกต่ออาชีพนะครับทุกท่าน
อ่านกขึ้นขัน
ครับ วันนี้เปิดแบ่งให้ตัวแล้วครับ
เฉลยดี
ตัวนี้ละพี่
ตัวนี้ก็เฉลยดีครับตัวนี้เป็นไอ้ กุกห้อย
กุกห้อย
อ่าเป็นเป็นนก เรียกลงกุกสองกุก
เออสองกุกดาวเรืองครับผมทุกท่านอ่าสองกุกเนาะเป็นนกทองสองกุกดาวเรืองตัวเนี้ย
เราเรียก นี่ถ่ายขน
ครับ
ปีกมันยังไม่เต็ม
ดิ้นดิ้นไม่ใช่ดิ้นอะไรนะครับ ดิ้นอยากออกไปตีนะครับ ทุกท่าน
นกถ่ายขน
ครับถ่ายคอนเสร็จตัวนี้ผมก็จดครูให้ฟังเสียงหมดแล้วนะครับทุกท่านเจ้าโรเบิร์ต
เจ้าโรเบิร์ตตัวนี้ อ่า
อันนี้ก็ครูอ่างกันนะพี่
โคอ่างสองคำสามคำ
โอ้โหอ่างเยอะมากเลยครับทุกท่าน ถือว่าสุดยอดเลยครับ
นกเกณฑ์ได้สองปีกว่า
เจ๋แล้วครับผมตรงนี้คือเคยเข้าออกเพนียดเนาะพี่เนาะ
อ่า
หนึ่งกุกเสียงกลาง
ใช่ ตกกลาง
ครับ เนี่ยครับตามสีถาดเลยนะครับ ทุกท่านนี่ที่แกแบ่ง นอกเหนือจากนั้นก็คุยกันเอานะครับ อยากได้สามกุกหลิวตันก็คุยกันเอา นี่ครับ ครับนกเฉลยครับ นกเจหมานจริงๆ เฉลยเต็มกรงอีกแล้วไม่ถึงสองวันครับผม นี่ครับนกคือว่าเราได้ออกต่อครับเขาจะเก่งครับผมนกต่อที่เราได้ออกเรื่อยๆครับผม จะมีเฉลยเก็บแต้มอย่างนี้แหละครับ การเช็คนกเนาะพี่เนาะ เอา เอาขึ้นโชว์เลย
อ่ะ
ชื่ออะไรพี่ตัวเนี้ย
คงเบ่งนะ เจ้า
ผมเบ้ง
อ่ะ มันขยับนะ เวลามันโกนตี
อืม
อ่ะ เวลาขันมันจะกวนตีปีกมันจะขยับ สุด ขึ้นมันไม่ขัน ไอ้เข้ากรงปุ๊บปุ๊บ
ไล่ง่ายเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ นกแต่ละตัวแกเข้าเข้าออกเพนียดง่ายทุกตัวนะครับคนในที่เอาไป
อย่างนี้ได้เลยอ่ะ
<laughs> เก็บแก่งนะพี่ <laughs> เอาเก่งว่าขันครับเดี๋ยว
อืม อ้าว อ้าวไม่เข้าอ่ะอ้าวเข้ามา ไป ไป
ตัวนกเคยเข้าออกตลอดเขาจะรู้งานนะพี่เนาะ เพราะเราออกเขาประจำเข้าประจำ
อืม มีนกฝึกนกต่อแบ่งนะครับ
โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่แบ่งก่อนหน้านั้นเนาะครับเนาะพี่
ครับ ครับ
ก่อนหน้านั้นเอาไปก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่มาแบ่งทุกตัวแหละครับผมแต่เราต้องใช้เวลากับมันหน่อย
เปลี่ยน
เพราะนกอ่าเขามีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับทุกท่าน ก็ใช้เวลาปรับตัวเขาหน่อยเพราะว่า
ต่อไปที่ไหนก็ก็ขันครับแต่เป็นบางตัว
เออ ครับผม นกเอาไปบางทีมันก็ drop มีอาการบ้างแต่ก็มันก็ไม่นานหรอกครับมันก็เล่นได้ตลอดแหละนกอ่ะ ก็ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม เวียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ